สวัสดีจ้าวันนี้ เราจะไปเที่ยวที่ เขาค้อ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ไร่วิชาญทุ่งทานตะวัน ไร่วิชาญ ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ไร่วิชาญ ไร่ทุ่งทานตะวัน ไร่วิชาญ
เป็นไง
เสียค่าเข้า ยี่สิบบาท ตอนนี้ยังหาเพื่อนไม่เจอเลย
ขอดูที่ของแม่มหน่อย โอ้โหย
ดีปะ
ดีดี ทุ่งทุ่งทุ่งปอเทือง เป็นไงครับแฟนสวยปะที่นี่สวยไหม
เฮ้ยเราลมดีนะ ที่นี่อ๋อ ก็สวยค่ะ พอดีอ่ะ
เขียวเนาะ
มีความพอดี
อันนี้แฟนแหม่มและแฟนของเขา
เอาเอาเอาอะไรอะฝน เอาเลยเนอะหนึ่งสองสามหันมาดิ ไปไหนนะไกลจัง
ทำอะไรอ้วนทำอะไรกันอ่ะ
เปล่า อยากได้มุมใหม่ๆบ้าง
อันนี้ร้านกระเพราแอนด์คาเฟ่ค่ะ เป็นแบบว่าเด่นเรื่องกะเพราผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย ก็กินกันไปแล้วคนละจานอร่อย
อืม
ตอนนี้ก็คือเสียเงิน ยี่สิบบาทเหมือนกันเข้ามาถ่ายรูป
ตอนนี้ไปไหนนะ
ไปภูแก้วพีค
ภูแก้วพีคพีค
ภูแก้ว เป็นร้านกาแฟ
ภูแก้วพีค เป็นไงทางขึ้นมาเป็นไงบ้างเมื่อกี้
เสียวชิบหาย
ตอนนี้เราก็กำลังตามนายฮ้อยไปหาพี่แจน
อ้าวพี่แจน
เอ้าพี่แจน
พี่แจนบอกว่ากูขี้สามรอบแล้ว
นี่คนนี้ทำให้ช้านี่ดูมานี่แหมแหมเหวี่ยงค่ะโป้ย
โอ้นานเหรอ ใครเห็นเพื่อนแม่คนไหนมั่งแกเห็นไหม
จำไม่ได้หรอกอากาศดีนะ
สวัสดีค่ะสวย ไหนสวัสดีค่ะสวยๆทางไหนโอ้โหทำไม โอ้โหทำไมใส่ชุดสวยจังเลยอะฮะ
แหม่มดูไม่เป็นธรรมชาติเลยอะ ดูเกร็งไปหมดเลย
ตอนนี้เราถึงเอ่อไร่สองเราแล้วค่ะ ที่พักคืนแรกของเรา ก็คือเข้ามาแบบอากาศเริ่มเย็นแล้วนะ บอกเลย เดี๋ยวว่าเราจะไปกินข้าวเพราะว่าหิวมากเลย นี่คือร้านอาหารของไร่สองเรา ห้องเรา
ถึงแล้วอันนี้คือห้องเราใช่ไหมแปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้าค่ะ
โหเป็นประตูที่
ประตู
ทะลุ
ชิดอยู่นะ
โอ้นี่เป็นเต็นท์อันนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปดู
กำลังจะมาสำรวจห้องน้ำว่า
อุ้ยเท้าเย็น
ว่าเป็นยังไง
อ่ะไป
ไป
ไปเลยโอ้โห
ว้าว
เป็นไง
นี่ ห้องน้ำหอม
ห้องน้ำโอเคอยู่นะ โอ้โห ห้องน้ำเหมือนจะกว้างกว่ากระโจมอีก อ่ะ
เดี๋ยวไปดูเต็นท์ก่อน
ไปดูเต็นท์กัน เป็นไง
แบบความปลอดภัยดีมากเลย
อ๋อ มีกุญแจ
แน่
ไป เข้าไปดูซิ
อุ้ยหอม
โอ้โห หอมเลย
หอมกว่าข้างนอก
เข้ามาเราจะเจอโต๊ะสองอัน นุ่มๆ มีตู้เย็นอยู่ข้างในด้วยนะ มี เอ่อ อะไรอะ หมอนใหญ่ๆ โห ทักทายใคร <laughs> เดี๋ยวนะ ทักทายใคร เป็นไฟกระพริบ
ดี อากาศเริ่มเย็นแล้ว แต่เราต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ หกโมงเขาให้เจอกันหกโมงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารค่ะ
หลังจากที่เราไปกินข้าวกันมาเมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายเลยนี่ล้างหน้าออกไปแล้วเนาะ หน้าสด
มาสดไม่เอา
ตอนนี้หนาวมาก
ก็หนาวมาก น่าจะประมาณสิบแปดองศานะ
สิบแปดองศา
ใช่เพราะนี่ประมาณเที่ยงคืนแล้วใช่ไหมเที่ยงคืนจริงประมาณสิบแปด
เที่ยงคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ตื่นเช้า กินอาหารเช้า
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนก็ค่อยว่ากันไง
เออ พรุ่งนี้ไปไหนค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในเต็นท์ก่อน ที่พวกเราจะนอนกันเมื่อคืนเต็นท์เป็นไงเหมือนจะพังปะ พังลมแรงมาก ตอนแรกนึกว่าทำอะไรกัน
เปล่าหรอกนะเสียงลม
ตอนแรกนึกว่าเอาแล้ว เจอดีเขาแล้ว
สรุปไม่ใช่เลย
ใช่ เห็นแหละ
เอาดิมาหนึ่งเข้ามาเร็วเดี๋ยววิ่งไม่ทัน
รอบที่หนึ่ง
มองอันนี้หน่อยหนึ่งแม่แมม หนึ่งสอง
อันหนึ่งเข้ามาก่อนเร็วเดี๋ยวเดินไม่ทันสิบวิไอคนขาสั้นเร็ว
ตอนนี้ ตอนนี้เราออกจากที่พักคืนแรกกันแล้วค่ะ ที่พักคืนแรกที่ไร่สองเรา ตอนนี้เรากำลังจะไปที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ก็คือเรามาหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่า เราก็ต้องมาแบบเออไหว้พระ ทำไมไม่ขึ้นทางนี้อะ วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ตอนเช้าเหรอ
นอนหลับสบายไหม
ไป หลับทั้งคืนเลย
หลับอู้
ลมแรงมาก
กลด้วยจ้ะ
สภาพอะ
เป็นไงอะ แต่ละคน
มีแต่คนแบบ
เดี๋ยวเช้ามากูอุตส่าห์จะเป็นโอป้า
ฝากขึ้นไปทำบุญ นี่แม่ ทำไมพี่แจนไม่แจนจะไม่ขึ้นอ่ะพี่แจน
แล้วตอนนี้เป็นไร ตอนนี้ ตอนนี้ ดูระยะทางดิ เอาน้ำไหมจ๊ะ ดูระยะทาง
มีลูกแหบไหมจ๊ะ
อ่า
แล้วเราจะไปกินข้าวต่อหรือว่าจะไปกิน
นี้ไหว้พระ
เดี๋ยวเขาเปิดโรงเรียนเราก็ไม่รู้
ตะเนม ตอนนี้เราได้เปลี่ยนสภาพกันเฉยเลย ก็คือว่าเมื่อกี้นี้จากวัดผาซ่อนแก้ว คือคนเยอะมาก แล้วก็เหมือนเขาแบบเปลี่ยนเรื่องไงนะ เปลี่ยนที่ให้ขึ้นนะคะ เปลี่ยนทางให้ขึ้นน่ะ
เราเราเราเอาเหรอเขาเปลี่ยนทางเหรอ
ใช่ เปลี่ยนทางหรือว่าเราเข้าผิดทางหรืออาจจะอีกทางหนึ่งสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ แล้วมันเหมือนว่าขึ้นลานจอดรถแล้วมันต้องเดินขึ้นไปไกลมาก แล้วแบบว่าเดินกันไม่ไหว คือแบบมันมันมันสูงแล้วแบบแหม่มก็คือไม่ไหวแล้วเราก็คือไม่ไหวเหมือนกัน เราก็เลยแบบเออไหว้ พระกันข้างล่างนะคะ ก็ขอพรกันไป ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ตอนเนี้ยเรากำลัง เรากำลังเดินทางไปที่ร้านขนมจีน เส้นสีเขาค้อนี่ก็ใกล้ถึงแล้ว นี่ไง ใช่ปะ ใช่ค่ะ ถึงแล้ว
เอาไก่ก่อน
ตักเลย
เอาไก่
ถ่ายมาเพิ่มหนึ่ง
ได้เหรอ ไหนวะ
ใช่ ได้ได้นะ
นี่ มีอะไรแบบ
ตอนนี้เราเอ่ออยู่ที่อะไรนะ
ทุ่งไฮเรนเยีย
เออไฮเดรนเยียคาเฟ่ก็คือจะเป็นทุ่งแบบสีสี โอ้โหมองไม่เห็นหรอก
ร้อนแสบหน้า
อ๋อน่าสงสารจัง
ใช่แต่ว่าแฟนได้รูปสวยๆไปเยอะเขาก็โอเค
ทำให้ดี
โอเคนี่นี่นี่ดูดิมองขึ้นไปดิเห็นไหมนี่
นี่
เออ
เฮ้ยคือสีแบบ แสบซวงสุด
ตอนนี้เรากลับกันแล้วเดี๋ยวจะไปที่สเตตัส
เข้าไปที่
ที่พัก
ที่พักคืนที่สองของเรา ตอนนี้มาถึงที่พักคืนที่สองแล้วค่ะสเตรตัสสอง
วิวเป็นไง
วิวคือดี
ดีมากเลยใช่ปะ
ดีมากเลย
ห้องเข้าไปเลย
ห้องกันเลยจ้า
โอ้ยห้องอุ่นๆเนาะ
คือจะใช้ระบบคีย์การ์ดทั้งหมดเลย มาไหม
เราไม่ได้มาเป็นโดมเนอะที่เนี้ย
เราไม่ได้มาเป็นโดมคือที่นี่มันก็คือแบบอาจจะ
ดูนี่เพื่อนๆอันดับแรก เป็นไง
อุ้ย ฟังฟัง
ฟัง อ่า อุ้ยเอา ขางอขาหนีบ
ชาบู
เป็นไง
ชาบูที่นี่ก็คือดีเนื้อดีหมูดี
โดลานั่ง
นั่งลง นั่งลง
อันนี้กี่องศา
นั่งลง
เฮ้ยเอ
พอบอกนั่งลงโดลาชอบเอ
ดอลลาร์เอทำท่าดิ
นั่งลง
นั่งลงก่อน
ดอลลาร์บอกว่าฉันนั่งอยู่
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
พี่เจนขอร้องอีกทีนึง
ก็ชาบูเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกิน
อะไรบางอย่างกัน
ที่
ใครยังไม่จบในคอร์สในคอร์สนี้
เจ้าสัวพล่าเจ้าสัวโนรา หมักไข่เอาอะไรมากินทำไมมันถึงได้
ไม่ได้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 แบบไม่ได้มา
คือไม่ได้นับ
กินนานขนาด
ดูวันเออ
วันอะไรอย่างนี้เลย
ไม่รู้
คืออยากมีก็มีเลย
ใช่ใช่
ค่ะ
เต่ามันเพิ่งสตาร์ทคอมึงเอาอยู่แล้ว
ยือ
ตอนนี้เราก็รอเช็คเอาท์อยู่รอเคลียร์ตังค์
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกลับกัน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเออเราจะกินอะไรกันระหว่างทางไหมหรืออะไรยังไงเดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีหนึ่ง
อืม อืม